ดีใจ ดีใจเลย ปีใหม่แล้ว
อยากได้เลขเด็ดต้องคนกับช้าง ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมแวะกดติดตาม กดกระดิ่ง แจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ
นี่เนาะค่ะเนาะสิจุดธูปเลขเด้อค่ะเด้อ จุดถึกจักงวดซ้อนละพ่อ
สี่แล้วงวดหาตัว
นี่งวดที่ห้าเด้อค่ะ
ถือมาแล้วสี่งวดค่ะ
สี่งวดซ้อนๆเลย
ขอโชคลาภจากปู่ศรีสุโธนะคะเนาะ
ตัวนั้นยังถือข้างล่างข้างบนหก
อืม
หกหนึ่งกับสี่หก
มีงวดถือทั้งหลังทั้งบนพร้อมเด้อค่ะเด้อ
แม่ วันนี้เพิ่นก็เสียงสามตัวตรงๆ
สาธุสาธุ
บอกแล้วมันบอก
งวดนี้ปู่ปู่บอกว่าสิให้สามตัว
แม่น
ตรงๆค่ะ
ปู่ไปหาหอดบ้านเลยติพ่อ
แม่นไปหายายหอดบ้าน
อืม
ปู่ศรีสุโธเนาะค่ะ
แม่น กับปู่หลวงอุดม
มีหลาย
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ถามที่ข้อยสิถามว่าจั่งใดล่ะ มาถามเลยก็จะบอกมาแล้ว
ข้าวก็ถามเอา
อ๋อปู่ดีใจ
ไม่แล้วปู่ดีใจเด้อลูกหลาน
ถามถาม
ปีใหม่แล้ว
ปู่ได้ทานอาหารทุกทุกชิ้นทุกสิ่งปู่ดีใจปีใหม่ก็เฮงๆนะลูกหลานเออปู่จะให้เฮงๆ
สาธุ สาธุโอ้ยสาธุคนชิงลูก
จะมาโปรดลูกหลานแล้ว
มาโปรดให้พ่อได้เฮ็ดบุญนี่เถอะ
อ่า
สร้างวัดสร้างว่า
ปู่เอ้ยลูกอยากไปสร้างโบสถ์เนาะปู่
ปู่ให้โชค
ย่าก็ดีใจ
อืมดาก็ดีใจปู่ก็ดีใจ
นางสิบสองก็ดีใจ
อืม
ปีใหม่แล้วโรงเรียนใหม่
สาธุ
สามตัวตรงๆเลยปูเอ้ย
ให้สามตัวเลยเด้อปู่ อืม ปู่ให้ทุกงวด
สร้างวัดสร้างว่า ไป
ไปแล้ว
จ่อย
เลขงวดนี้ยางงามเลย
กำลังเห็นเลขงามเนี่ยล่ะ
เลขเก้าแปดค่ะรอบรุ่นตัวที่
ชุมพลบุรี
ชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
จังหวัดสุรินทร์
ไปกันน้อง
ซอยกัน
เด้อค่ะค่ะพี่น้องแฟนช่องเบิ้ง
มื้อนั้นพากันไปเบิ่งอยู่
นะคะเด้อได้ร่วมกัน
เดี๋ยวพาไปทายให้เบิ่งดอกพาไปทายลงอันนี้
เสี่ยงโชคได้ร่วมกันกันร่วมกันสร้างโบสถ์สร้างวัดสร้างวาเนาะค่ะเนาะมหากุศลค่ะสร้างให้มันแล้วค่ะ
ให้มันแล้ว
บอกว่าปูมาแล้วมาแล้วตึงเลยข้าวเดียว
ดีใจตัว
ตอนนี้ได้เก้าแปดค่ะเก้าแปดล้อรุ่นตัว
ได้กินได้อยากเนาะ
อืมล่อรุ่นตัวที่สามเอาสามตัวงวดนี่นะ
ที่สามจะเป็นตัวไหนเนาะค่ะเนาะ
เก้ากับหกตัวเดียวกันเด้อ
อย่าลืมมาเก้ากับหกตัวเดียวกันค่ะ
ตัวเดียวกันนั่นละ
<laughs> กับหัว
ก็คือหนึ่งกับเจ็ดนั่นละ <laughs> งวดว่าหนึ่งกับเจ็ดก็ตัวเดียวกัน
เดิน จ้าได้ยินว่าฝันดีสนดอกสิมาถามความฝันสนดอก
วันนี้แม่ก็ฝันอยู่ท่านฝันเห็นแต่เทวดาเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะมาโปรดมาผายแล้วมันปีใหม่แล้ว
อืม อืมเพิ่นสิให้โชครับปีใหม่แม่นบ่ค่ะปีนี้
เพิ่นให้โชครับปีใหม่
อ๋อเพิ่นสิละ
ให้บริวาร
จ้าสิโปรดสิผายเทวดามาบอกแม่นบ่แม่เนาะในความฝันน่ะ
แม่น
เทวดามาลงมาหาเรา
เนาะค่ะเนาะ อืม
ตลอดล่ะคุยกันคือเฮานั่งคุยกันนี่ล่ะแม่น
อืม คือนั่งคุยกันธรรมดาเนี่ยอืมแต่บ่ได้เลขได้เบอร์บ่ค่ะแม่
บ่ให้เลขให้เบอร์ดอกเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นสิได้มาให้มาโปรดแล้ว
อืมแต่ว่า ก็เป็น
มนุษย์ว่าสิได้สร้างบุญสร้างกุศลไปเรื่อยๆแม่น
ก็คืออยากสร้างโบสถ์ วัดบ้านทลาดให้มันแล้วแม่นบ่ค่ะแม่เนาะอืม
แม่น ตอนนี้ปู่เพิ่นก็บอกอยู่ว่าให้ไปสร้างให้มันแล้วซะแต่ก่อนไหนมันเป็นปู่เสียเพิ่นเฮ็ด
ถ้า แม่แม่นที่ปู่เสียเฮ็ดไว้ได้ได้ไปเบิ่งอยู่มื้อนั้นหนูก็ได้ไปเบิ่งอยู่
เฮ็ดไว้บัดนี้เพิ่นก็ให้เป็นฝ่ายขวาของเพิ่นเด้เพิ่นก็บอกว่าให้แม่
อื
เป็นฝ่ายผัว
ไปนั่งเอาเด้
ม
อ
บัดที่นี่อั่นหมายเลขบัญชีนี่สิเข้าบัญชี ทางวัดบ่หรือทางใด
ถ้าแม่นว่าเฮาไปนั่งได้อีหลีก็จะให้เอาทั้งวัด
อืมก็ก็รอเบิ่งก่อนเนาะวันที่สิบเอ็ด
รอเบิ่งก่อนวัน
วันที่สิบเอ็ดคือวันพระใหญ่
วันที่สิบสาม
วันที่สิบสามเจ
วันพระใหญ่
โอ้วันที่สิบสามวันพระใหญ่
แม่น
เขาจะไปวันที่สิบสามวันพระใหญ่วันที่สิบสามวันพระใหญ่ก็เบิ่งว่าเลขออกบ่ออกเฮือว่าออกจังใดเฮือเฮานั่งได้เฮาก็
เนี่ย
แม่น
สิให้ซอยกันสร้างวัดแม่นบ่แม่
เฮาก็สิขอไปเรื่อยๆบ่ได้ขอจำกัดงวด ก็ไปเบิ่งว่าให้ไปได้ไปเรื่อยๆเพิ่นสร้างเอาจังซี่นะ
อืมขอไปเรื่อยๆ จ้ะโอ
ถ้าเป็น้จังบุญให้โชคให้ลาภได้ก็สิขอหมายเลขบัญชีจากพระอาจารย์เพิ่นนั่นล่ะ
ทางวัดแม่นค่ะได้ซอยสร้างโบสถ์ตอนนี้คือแล้วห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแม่นบ่แม่
แม่นก็แต่ก่อนก็ไปสร้างให้เพิ่นก็ได้ล้านกว่าบาทแล้ว
แม่น แม่นโอ้
ก็เลยมาคิดอีกเพิ่นก็เลยเว้ารับปากกับเทวดาว่าเออลูกอยากสร้างแห้งแห้งสิเฮ็ดจังใด
อืม
เพิ่นก็เลยบอกว่าไปซะ ให้ไปนั่งอยู่หันล่ะสมาธิเอาเลขให้เพิ่นซะเพิ่นว่า
อื ม
ก็เลยจำคำวันที่สิบสาม
วันที่สิบสามเนาะค่ะเนาะเฮานัดกันสิบสามวันพระใหญ่เนาะเฮาสิไปเอาเลขอยู่วัดบ้านทาราชหม่องเก่าที่เคย
แม่
ที่เคยโด่งดังที่เคยถึก
เคยโด่งดังมากนั่นล่ะ
จังๆมาแล้วเนาะค่ะเนาะเออไปซอยสร้างบุญมันแล้วเนาะค่ะเนาะแม่เนาะ
อ่า
นี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เลขงามค่ะบัดที่เนี่ย
จากแห้งบ่ต้องได้ตีหยังมาก
เอาใส่ค่ะ
บ่ได้ทุบก็ได้
เยอะขนาดนะ
นี่เขาเพิ่นเสียนี่เอา
ห้า ปาดเก้าแปด
ยังว่าเพิ่นสิให้เต็มเต็ม
ปู่เพิ่นจะให้เต็มๆ
แม่น
ปู่จะให้โชคเด้อค่ะเด้อเพราะว่าปู่เข้ามาแล้วปู่บอกสิให้โชค
ปูจีสุโธ
ปู่ศรีสุโธให้แล้ว
อืมเบิ่งเอาเด้อค่ะโชคลาภ
อืมปาด
เอาเบอร์โทรพ่อเพราะว่าแม่
แปดห้ากลับไป
จ้ะ
ล่างมันจะบ่ได้มีสิทธิ์ว่าจะได้คุยกับ
กลับมากล้วยกันไปกล้วยกันมาสามตัวนี่แหละค่ะ
จ้ะ
ลูกได้นะ
เด้อค่ะ
ค่ะหนูสิคุยกับพ่อนี่ล่ะ
ก็ต้องให้เพิ่น ให้คุยกับทหารว่า
อืม
ไปจังไดมาจังได
ค่ะ ค่ะ พ่อก็ติดต่อหนูไป
เจ็ดโมง
อืม
อืม
หัว
จ้ะ แต่บ่ต้องห่วงดอกหนูสิมาซอยสร้างแล้วหนูสร้างมาเรื่อยๆ
เลขงามคักเลขงามคัก
เพราะว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
อืมเลขงาม
ก็หลายของเพิ่นคือเขาน่ะล่ะ
หลายอยู่
ผู้ใดอั่นเพิ่นมีโชคมีมีดวงทางนี้ก็มาลูบมาขอเพิ่นก็ได้เด้ล่ะ ได้เลขได้เบอร์ ก็ยังมีคนมากราบมาไหว้แต่น่ะแม่
ตลอด
อือ นี่ยังมีคนมาขอโชคขอลาภ มีอันนี้อยู่นี่นี่ โอ้แม่ตะเคียนยืนพุ่นน่ะหนาวเพิ่นก็เลยเอาหมวกแม่ เนาะแม่ ก็ยังงามคือเก่าอยู่พุ่นน่ะ อืมให้โชคให้ลาภปู่อันอันอัน เอฟ ซี แฟนช่องเด้อเขาได้มาซอยสร้างซอยแปลง
ไปสั่ง เป๊ะเป๊ะ
พุ่นน่ะสุดก็ยังพุ่นน่ะโอ้หาแนวคุ้มไว้ ป้าแสดงว่ามีคนถือกอยู่แต่น่ะแม่
เออเพิ่นก็อยากมาสร้างเพิ่นก็อยากมาเฮ็ดหลังคาอยู่
โอ้พุ่นน่ะ มีคนถือกอยู่ตลอดแต่ว่ามือสุดอย่างงามในนางสีฟ้าแม่
อืม เพิ่นอยากกัน
อื
มาเฮ็ดหลังคาให้อยู่นี่เพิ่นก็ว่าให้รอไปแม่น้อยนี่ล่ะ
ม เฮ็ดหลังคาให้หยังวะติ โอ
แม่น้อ้ยเพิ่นเป็นคนที่ว่าเซาค่าที่ค่าหยังตลอด
เนี่ยเศร้าอยู่เนี่ย
แม่น
ป้าด
มีแต่แม่น้อยล่ะเราเป็นคน
ค่ำอยู่เนี่ย
ค้ำอยู่นี่เสียค่าที่ค่าหยัง
อื มค่าซีกับแพงเด้อแม่นธรรมดาเด้
แม่นก็บ่ฮู้ว่าเราส่งเหรียญเท่าใดก็บ่ฮู้นำเพิ่นมันเป็นที่ของเจ๊กูนแหม
อืมแต่เพิ่นก็สิได้สุข แม่นค่ะแต่ได้ยินเว้าอยู่เนาะ
อืม
อืม
เออ
ให้แม่ตะเคียนอยู่เนาะค่ะเนาะมาสองนางเพิ่นก็สิได้สุขดำละกันมาค้ำมาอยู่นี่เด้อว่า
นี่ล่ะแม่แม่น้อยนี่ล่ะเรามา
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง